ารณประโยชน์นะครับเนาะแล้วก็ วันนี้เนี่ยเป็นช่วงสงกรานต์นะครับเนาะหมู่เฮาก็
ต้องแปลนะวะ
ช่วยกันรวมกลุ่มเนี่ยเพื่อที่จะมาอนุรักษ์ประเพณีวัฒนธรรมบ้านเฮาบ่ให้สูญหายไปนะครับเนาะแล้วก็
โอ้สมพันธ์
<coughs> วันนี้เนี่ยเฮาก็ ได้มาดำหัวผู้สูงอายุของหมู่บ้านเฮาทั้งหมู่9หมู่10นะครับรวมกันกับเป็น10กว่าหลังนะครับเนาะเพื่ออนุรักษ์วัฒนธรรมบ่ให้มันสูญหายไปนะครับเนาะ ครับ
จบแล้วครับ จบแล้วครับ หมดแล้ว เกณฑ์
จับนี่เพราะขอแขนนี่เนาะ ขอป้อนครับเพื่อลูกหลาน
จับยากิ
ปลอม
ปัดป้อน
เออ
ครับครับ ครับ
ครับน้อยเดียวก็ได้ครับ
เด็กอายุประมาณ
อ่า จำได้
ภาษาตัวบ้าน
ในวุ้นในรุ่นตัวตะกี้โอ้โหเจ๊
เดี๋ยวเราว่า
เมื่อกี้เป็นรุ่น
โอเคครับสาธุบัว
อู้ก็ได้ครับปอนอู้ก็ได้
โอ้ยังก็ได้ครับ
อู้อย่างก็ได้
ไม่ถึงว่าตัวแล้ว
เดี๋ยวขอ
อันอุ้ยดำหัวกันด้วยเอาน้ำส้มปล่อยดำหัวเอาน้ำส้มปล่อย
เอาสวมมือลงเอามือลงเอามือลง
เครียดละ
นี่ดำหัวอยู่มันเหนือนี่ไง
จะลิปิ้งเลยไม่เขีย
มาดำหัวมันเหนือแล้ว นะโทษจริงอ่ะชมรมอ่ะ ตอนนี้มา